มาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาด beach ของ Knokke แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศนะคะทุกคนสามารถไปนั่งชิลดื่มค็อกเทลบรรยากาศแบบ open แบบนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Pan's Way Channel ค่ะนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะแพนเค้กจะพาเพื่อนๆไปตะลุยค่ะ summer time ของที่นี่และที่สำคัญนะคะเมืองที่แพนเค้กจะพาเพื่อนๆไปนี่ค่ะเขาขึ้นชื่อในเรื่องของซุปเปอร์คาร์แล้วก็ชายหาดอันแสนสวย แล้วก็ริมชายหาดเขาเนรมิตให้คุณได้นั่งจิบค็อกเทลแบบชิลแล้วก็เลิศมากๆค่ะ แหล่งรวมซุปเปอร์คาร์แหล่งรวม millionaire แล้วก็ที่สำคัญแหล่งรวม art gallery จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเมือง Knokke ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกิจกรรม summer time แล้วก็เดินริมชายหาดแบบชิลๆดูผู้คนไลฟ์สไตล์กันที่นั่น รวมไปถึงศูนย์รวม luxury brand ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปดูบรรยากาศริมทะเลด้วยกันค่ะ ไปเพื่อนๆค่ะลุยกันเลยค่ะ และตอนนี้เราเข้าสู่ใจกลาง Knokke แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะคะ รอบๆกันก่อนเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปเดินชายหาดกันนะคะเพื่อนๆนี่คือใจกลาง city นะคะ เราเริ่มเข้ามาใจกลาง city แล้วนะคะ ผู้คนนั่ง จิบกาแฟ drink เบียร์ค็อกเทลบาร์บาร์นะคะ นี่คือ area ใน city ของเขานะคะ ขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของเมืองท่องเที่ยวที่นี่ค่ะ บรรยากาศผู้คนนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ ต้นไม้ดอกไม้กำลังเริ่มสวยมากๆเลยนะคะ ช่วง summer time ของที่นี่นะคะ นี่คือเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวนะคะ มีเครื่องจักรสานขายด้วยนะคะเพื่อนๆใช่ว่าจะถูกนะคะซุปเปอร์คาร์ค่ะเพื่อนๆพอเห็นไหมคะ Ferrari Porsche Jaguar oh this one nice nice color ส่วนใหญ่เขาใช้รถกอล์ฟกันนะคะ คนพื้นที่ที่นี่เพราะว่าหาที่จอดรถยากนะคะเพื่อนๆ ปั่นจักรยานก็เป็นอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของคนที่นี่ค่ะนะคะ และนี่เป็นเมือง luxury นะคะเพื่อนๆสังเกตนะคะ นี่คือผู้คนนะคะเดินเดินถนนนี้ที่เบลเยียมนี่ไม่จำเป็นต้องใส่แมสแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เข้าไปในพื้นที่อับนี่ต้องใส่แมสนั่นคือหมายถึงว่าเข้าไปในร้านอาหารคือใส่แมสก่อนค่อยถอดรับประทานอาหารนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ อันนี้คือรถรับส่งนักท่องเที่ยว That's right, this one for tour in the city in this way. นี่นะคะ คุณก็จะสังเกตเห็นว่าผู้คน oh my god นะคะนี่เขาก็นั่งชิลนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศแบบชิลมากๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบเห็นแบบเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เพื่อนๆจะเห็นซุปเปอร์คาร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ รออดใจรอนิดนึงค่ะ อันนี้เราเข้ามาบริเวณใจกลางตัวเมืองของ Knokke แล้วนะคะ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเพราะว่าอากาศดีนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ นะคะ culture ปั่นจักรยานก็ยังมีนะคะเพื่อนๆความน่ารักของเมืองนี้นะคะ เป็นเมืองที่ เป็นแหล่งช้อปปิ้งอย่างที่บอกเป็นเมือง art gallery นะคะ แล้วก็เป็นเมือง beach ชายหาดที่สวยแล้วก็relax นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆขานะคะ อีกหนึ่งนะคะ ผู้คนไลฟ์สไตล์ของผู้คนที่นี่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นนี่คือร้านไอศครีม
This way I can have a
โอ้ this one Porsche เพื่อนๆเห็นยังคะ โอ้ so nice มาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาด beach ของ Knokke แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ทุกคนสามารถไปนั่งชิลดื่มค็อกเทลบรรยากาศแบบ open แบบนี้ นะคะ นี่คือ area ชายหาดของที่นี่อย่างที่แพนเค้กบอกค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นไงคะชิลไหมคะ ชิลมากค่ะ คนก็เดิน relax นะคะ กับบรรยากาศชิลๆ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านนั่งกันดีกว่า Yeah, that's okay. เราก็หาที่นั่งกันได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ นี่คือบรรยากาศการนั่งนะคะจิบค็อกเทลจิบเครื่องดื่มแบบ fresh ๆของเขาที่นี่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆของแพนเค้ก นะคะ ผู้คนเขาก็ นั่งชิล โอเคค่ะนะคะ ในช่วงที่เรารอมิสเตอร์ชอตนะคะไปออเดอร์ some drink นะคะเราก็มาพูดคุยกันในเรื่องของบรรยากาศของเมืองนี้กันค่ะนะคะหลายๆคนก็จะเห็นว่ามันชิลมากทุกคนสามารถแบบไม่ใส่แมสแล้วบริเวณการนั่ง outdoor แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ซึ่งคนที่นี่นะคะนักท่องเที่ยวนะคะเขาชอบมาเที่ยวเมืองนี้กันนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือบรรยากาศแบบริมทะเลชายหาดแบบ nice แล้วก็ชิล relax มากๆค่ะเพื่อนๆค่ะเอาค่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องดื่มแพนเค้กกันนะคะว่าเครื่องดื่มรสชาติเขาจะ fresh ขนาดไหนค่ะเดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ เย้นะคะและแล้วเครื่องดื่มก็มาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวแพนเค้กจะโชว์นะคะเครื่องดื่มนี่นะคะเป็น Berry Boost ค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ส่วนของมิสเตอร์ชอนนะคะเป็น What's the name from your drink?
Water.
เน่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 
Gin tonic.
อ่า this one gin tonic นะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ก็นะคะเราก็มานั่งแบบอืม รสชาติดีเลยทีเดียวนะคะ สดชื่นมากค่ะเพื่อนๆค่ะ แบบบรรยากาศ beach ๆแบบนี้ อืม It's nice. โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แพนเค้กด้วยนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าแพนเค้กจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนกันอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันค่ะเพื่อนๆค่ะ bye เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะและแล้วนะคะก็ จบทริปวันนี้ค่ะนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพนเค้กด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะสองทุ่มของที่นี่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะทริปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็ enjoy กับแพนเค้กนะคะได้ทั้งเที่ยวทะเลเมือง Knokke Beigium นะคะได้ทั้งรู้จักร้านอาหารไทยของที่นี่ด้วยนะคะเดี๋ยวทริปหน้าจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันค่ะเพื่อนๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวแพนเค้กให้ดูบรรยากาศสองทุ่มที่นี่แดดยังออกอยู่เลยเพื่อนๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญ พระอาทิตย์จะตกเย็นประมาณสี่ทุ่มนะคะที่นี่ในช่วงของซัมเมอร์เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่